กินยำวุ้นเส้นกันจ้าวันนี้ ยำวุ้นเส้นกับปู ยำวุ้นเส้นแล้วก็มีปูหน่อยนึง ปูยังกินไม่หมดเลยแต่วันนั้นอะ กระดาษหน่อยนะ โอ้ยื้อหน่อยยื้อยื้อ หน้ามัน เพิ่งจะทำลอดช่องเสร็จ ขอพักเบรกกินก่อนแล้วกัน ยำวุ้นเส้น มาเพื่อนๆมา ถนัดไหมนี่ ขอใช้มือหน่อยนะ เป็นยังไง ยำวุ้นเส้น แก้แค้นวันนั้น แก้แค้นเมื่อวาน กินข้าวไม่อร่อย วันนี้กิน วันนี้อร่อย วันนี้แซ่บมากยำวุ้นเส้น ไม่ใส่อะไรหรอกยำวุ้นเส้น ใส่แต่ลูกชิ้น ลูกชิ้นกับกุ้งแห้ง กินปูหน่อย ปูเหลือเยอะเลย แต่ที่กินคราวนู้นน่ะ ยังอยู่ในตู้แช่แข็งอยู่เลย อันนี้มันยังเย็นอยู่ไหมนี่ มันกินไม่หมดเลย เยอะจัด แพทก็ทยอยเอามากินทีละ ชิ้นสองชิ้นเนี่ย กินแล้วจะได้ทำขนมต่อ ทำขนมไม่เสร็จเลย อร่อย เนื้อปู ไม่มีผักแล้วนะ ไม่รู้จะกินผักอะไร นี่แหละ ผักมันก็อยู่ในนี้แหละ อะไรอะ มะเขือเทศ หอมหัวใหญ่ ยำวุ้นเส้นใส่กุ้งแห้ง ใส่กุ้งแห้งกับลูกชิ้น เอาไปอุ่นยังไม่หายเย็นเลย เนี่ยกินได้ เย็นก็กินได้ มีเสียงเอฟเฟกต์ ใส่พริกไป 4 เม็ด เผ็ดอยู่นะ ไม่ได้ทำยำให้ดูเพราะว่า รีบ มัวแต่ทำกับข้าว มัวแต่ทำขนมอยู่ โอ้ ไม่ใช่อะไรหรอก กินคำใหญ่ติดคอ กินคำเล็กๆ ก็มันหิว คนมันหิว ลูกชิ้นอะ ลูกชิ้นปลา นี่เนื้อปู ก็มากินกับยำ กินคำเล็กๆหน่อยไม่ไหวติดคอ อร่อย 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 ทำเองอร่อยเอง เปรี้ยวหวาน ไม่เค็มเหมือนเมื่อวานนะ เพราะเมื่อวานตำถั่วเค็ม กินไม่ได้เลย กินแรกๆก็ไม่เค็มนะ พอกินไปนานๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เอ้า ทำไมมันกินยิ่งกินยิ่งเค็ม ยิ่งกินยิ่งเค็ม หยุดกินเลย ปู เหมือนปูอัดมั้ง เหมือนปูอัด เนื้อเหมือนปูอัด สู้ปูบ้านเราไม่ได้ อาหารทะเลนี่เมืองไทยอร่อยที่สุด กินอิ่มแล้วก็ขี้เกียจ ดูเนื้อปูเดี๋ยว เอาจิ้มกับน้ำเนี่ย น้ำยำเนี่ย แล้วก็กิน ใช้มือนะ ช้อนมีแต่ไม่ใช้ อยากใช้มือ เดี๋ยวจะมีประเด็นอีก พักนี้ชอบมีประเด็น <laughs> มีประเด็นนู่นประเด็นนี่ทำอะไรต้องระวังนะ ไม่งั้นจะมีประเด็น ไม่งั้นเราต้องขออนุญาตก่อน <laughs> ขออนุญาตใช้มือนะ จะได้ไม่มีประเด็น เออ เผ็ด ขออนุญาตด้วย ขออนุญาตพูดไปกินไป <laughs> จะได้ไม่มีประเด็น ขออนุญาตพูดไปกินไปนะ ไม่ไหวแล้ว อิ่ม แล้ว เขาบอกว่า อิ่มมาก ให้ดูลอดช่อง หันมา ให้ดูลอดช่อง เห็นไหม ยังไม่เสร็จนะ เพิ่งจะหยอดลอดช่องเสร็จ หิว กินก่อน เดี๋ยวมาทำลอดช่องต่อ จะเลย กินไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวเก็บไว้กินตอนเย็น ไปแล้วเพื่อนๆ บ๊ายบาย